สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่กับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ คันนี้ส้มกล้าการันตีนะจ๊ะ เทียบเท่าป้ายแดงนะคะนะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ เครื่อง 2.4 ตัว J Plus นะคะ นี่คันนี้ ที่กล้าการันตีว่าน้องๆป้ายแดงเพราะคันนี้ปี 2019 จากพี่จ๋ามีคันเดียวนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะนะ ใครที่ต้องการ รถเกรด A ส้มกล้าการันตีคันนี้ หลุดป้ายแดงมาไม่กี่เดือนเองนะคะนะ คันนี้ใหม่มากๆนะจ๊ะ ราคาเนี่ยน่าสนใจนะคะ ราคา 4 กว่าๆใครอยากได้โทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ 0851834250 นะจ๊ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้รับรองว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้นะคะ ดูค่ะรถใหม่ไม่น้อยนะคะ นี่มาพร้อมกับ Airbag คู่นะคะ พร้อมเครื่องเล่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะนะ บอกได้เลยนะคะ รถใหม่ไม่น้อยนะคะ สภาพสวยมากๆ เครื่องแน่น นะคะ นี่ดู ไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้เพราะว่าเป็นรถปี 2019 นะคะ กับ Toyota Revo Prerunner ตัวนี้นะคะส้มรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะคะ นี่คันนี้ให้ดู ตาใสกิ้งนะคะนะ มาพร้อมไฟ daylight ไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ส้มอยู่อยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ ถนน 340 กม. ที่ 35 นะคะ ไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ยโทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ 0851834250 ย้ำเลยนะคะสำหรับการจองออนไลน์วันนี้นะจ๊ะ จองล็อกรถเพียงแค่ 1,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถออกที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ รับเหมาก่อสร้างชาวนาชาวสวนชาวไร่นะจ๊ะ ออกที่เราได้เลยนะคะ ขอเพียงลูกค้าอยากได้รถนะคะ โทรเข้ามาหาส้มที่เบอร์ 0851834250 นะจ๊ะ รีบๆเลยนะคะนะ